สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ จัดทองเต็มตัวตั๊กแตน ชลดาขอเปย์ตัวเอง ตั๊กแตน ชลดาโสดแต่ชีวิตดีมาก ควักเงิน 200,000 ซื้อทองเปย์ตัวเองค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับเธอคนนี้เป็นผู้หญิงที่มากความสามารถจริงๆเลยล่ะค่ะ อย่างคุณตั๊กแตน ชลดา ทองจุลการนั่นเอง เพราะที่ผ่านมานั้นเธอก็ซื้อทองรอบ2จัดไปเบาๆสร้อยคอ 10 บาทเกือบ 300,000 รวม 5 วันนี้ซื้อทองไปครึ่งล้าน บอกเลยว่าไม่รวยจริงทำไม่ได้นะจ๊ะเนี่ย ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่โสดก็ดูเหมือนว่าความแซ่บยิ่งทวีคูณมากขึ้นสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างตั๊กแตน ชลดา ทองจุลการ ที่หลังจากที่เลิกกับอดีตสามี เจ้าตัวก็สวยวันสวยคืน อีกทั้งยังดูความรวยแบบสุดๆ จากธุรกิจการขายน้ำปลาร้า ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านตั๊กแตน ชลดาก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ ขณะที่ใส่ทองเต็มตัวยืนอยู่หน้าร้านทอง พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าใครไม่รักเรา เราก็รักตัวเองสิคะ เบาๆ 200,000 กว่าบาท อีอี แฮชแท็กเปย์ตัวเอง แฮชแท็กคอ2มือ5 ตุ้มหู 50 ตังค์ โดยล่าสุดต้องบอกเลยค่ะว่าทางด้านสาวตั๊กแตน ชลดายังไม่หยุดเปย์ตัวเอง ซื้อทองเปย์ตัวเองเป็นครั้งที่2 โดยบอกเลยว่ายังคงตามคอนเซปต์เดิม ถ้าหากรู้สึกไม่โอเคกับใครเมื่อไหร่ให้เปย์ตัวเอง โดยทางด้านสาวแตน ชลดาก็ยังคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไร ก็เลยเลือกที่จะซื้อทองเหมือนเดิมค่ะ และงานนี้ตั๊กแตน ชลดาก็ได้เปย์ตัวเองเบาๆด้วยสร้อยคอ 10 บาท ราคา 277,500 บาท ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทางด้านสาวตั๊กแตน ชลดาได้ซื้อทองภายในระยะเวลาห่างกันเพียง 5 วันเท่านั้น ก็ปาไปครึ่งล้านแล้วละจ้ะ งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่สวยไม่รวยทำไม่ได้นะจ๊ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ